50,000 new Chanel shopping spree, and every time I pop out, you know I ATE. I'm that bitch hoe, get like me, you know it's YWR big CMG. Wipe me down. Small niggas, tall niggas, long paper, no small fix. 50 bitches all pretty, and we all wearing booty shorts. 'Cause my paper long. It's a Friday night. My nigga ain't home. I pull my bitches shots, 'cause I don't drink alone.
มาแล้วครับ มารายงานตัวฮะกับเจ้า ยาริสคอส รุ่นท็อปนะครับผม คันนี้ก็เป็นรุ่น Premium Luxury นะฮะ สี Mestre นะครับ หรือสีบรอนซ์นั่นเองนะฮะ กับไฟหน้าโปรเจคเตอร์ LED นะครับ พร้อม Daytime Running Light นะฮะ ตัวนี้ก็เป็นตัวท็อปนะได้กล้องมองรอบคันแม็กขอบ 18 นะครับ หลังคา panoramic glass นะฮะ เปิดได้มีม่านหลังไฟฟ้าด้วยนะครับ ประตูท้ายไฟฟ้าพร้อมระบบ Kick Sensor นะฮะ เครื่องนี้เป็นเครื่องยนต์ไฮบริดนะครับ อัตราสิ้นเปลืองอยู่ที่ 26.3 กิโลเมตรต่อลิตรกันเลยนะฮะ เซ็นเซอร์ก็มีรอบคันด้วยนะครับ blind spot ก็มีนะ